การรักษาหลุมสิวด้วยการใช้หลายเทคนิคเสริมร่วมกัน Multimodality Acne Scar Treatment Approach สวัสดีครับหมอรุจครับผม วันนี้หมอมีตัวอย่างในการรักษาหลุมสิวที่เป็นค่อนข้างเยอะพังผืดเยอะนะครับ ด้วยการใช้หลายเทคนิคร่วมกันก็คือ Cannula Subcision นะครับ 2 Infini Microneedle RF 3 Discovery Picosecond Laser 4 ตัว Exosome Therapy มาฝากกันครับ อย่างแรกที่หมอต้องประเมินเลยนะครับคือลักษณะพังผืดจะเห็นว่าในคลิปเนี่ยนะครับจะเห็นมีความพังผืดตึงรั้งเข็มมากเลยเนี่ยครับเป็นลักษณะของพังผืดนะครับ เข็มบางทีเนี่ย cannula ที่ใช้เนี่ย จะมีความงอได้เลย การประเมินพังผืดอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจะใช้การดูก่อนเลยว่านะครับบางคนที่พังผืดดึงรั้งเยอะเลยนะครับ2คือการใช้การสัมผัสนะครับดูว่าพังผืดเนี่ยมีความตึงดึงรั้งขนาดไหนถึงชั้นไหนนะครับ3ก็คือการใช้เทคนิค cannula เนี่ยแหละครับเวลาเรา ใส่ cannula เข้าไปตัดพังผืดเนี่ยก็จะรู้ละเนี่ยครับจะมีความตึงกึกตึกตึก ไม่ขยับเนี่ยนะครับแสดงว่าพังผืดจะเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยในกรณีที่คนไข้มีพังผืดเยอะนะครับ พวก fibrosis อะไรต่างๆเนี่ย การรักษาด้วยการใช้เลเซอร์อย่างเดียวเนี่ยต่อให้เป็น Discovery หรือว่า Infini เนี่ยนะครับก็จะช่วยในระดับก็ช่วยได้นะครับแต่ว่าอาจจะได้ผลไม่เต็มที่นะครับเหมือนในคลิปเนี่ยจะมีความตึงแข็งอยู่ค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนมากเนี่ย ในเคสที่ไม่ค่อยตอบสนองต่อการรักษาอื่นเนี่ยอย่างแรกเลยหมอต้องประเมินพังผืดก่อนถ้าพังผืดเยอะเนี่ยจะมีการใช้การตัดพังผืดร่วมด้วย ซึ่งส่วนมากเนี่ยตอนนี้หมอจะใช้เป็นลักษณะของ cannula subcision นะครับซึ่งเป็นเข็มปลายทู่ซึ่งจะสามารถตัดพังผืดได้หลายแนวนะครับ ตึกตึกตึกเนี่ยจะแข็งแข็งเป็นลักษณะของพังผืดเกือบทั้งหมดเลยนะครับการรักษาเทคนิคนี้เนี่ยใช้เวลานิดนึงนะครับคืออาจจะมี หมอต้องบล็อกยาชาก่อนแล้วก็ใช้ทายาชาบล็อกยาชาแล้วใช้ตัว tumescent แล้วก็ใช้ตัว cannula เข้าไปตัดพังผืดซึ่งเวลาตัดเนี่ยหลายๆที่จะได้ยินว่าตัดทุกชั้นชั้นบนชั้นล่างชั้นกลางอะไรจริงๆเนี่ยก็คือการตัดพังผืดแต่ว่าก็คือต้องตัดให้ผิวพังผืดมันคลายนะครับสามารถผิวสามารถ เด้งคือ loose พังผืดเนี่ยนะครับต้องผิวที่วันบุ๋มเนี่ยต้องตื้นขึ้นมาแน่นอนนะครับซึ่งจริงๆพังผืดก็มีตั้งแต่ชั้นบนจนชั้นล่างนั่นแหละครับแต่ว่าก็จริงๆก็คือต้องตัดให้คลายนะครับอย่างแรกเลยมันจะตัดชั้นล่างก่อนที่เป็นชั้นลึกนะครับพอโล่งเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเริ่มขยับได้ง่ายขึ้น2เหมือนตอนนี้ครับ จะเริ่มเห็นแล้วว่าพังผืดชั้นล่างในคลายแล้วคราวนี้ก็มาเก็บพังผืดชั้นบนที่มันอยู่ระหว่างพวก boxcar หรือว่า rolling scar นะครับดังนั้นเนี่ยการตัดพังผืดก็คือวัตถุประสงค์ก็คือการใช้อุปกรณ์อะไรก็ตามเข้าไปเพื่อตัดพังผืดที่อยู่ในแผลเป็นหลุมสิวนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรต่างๆก็ตามนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยตอนนี้ก็จะใช้เป็นอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะคล้าย cannula เพื่อตัดพังผืด ซึ่งอันนี้เนี่ยยังเป็นเทคนิคหลักในการรักษาหลุมสิวที่ช่วยมากโดยเฉพาะกรณีที่เป็นพังผืดเยอะมากหรือว่าเป็นหลุมสิวรุนแรงนะครับ แล้วกรณีที่เป็น ice pick หรือ boxcar scar การตัดพังผืดช่วยไหม จากการวิจัยนะครับผมพบว่าช่วยในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ช่วยเห็นผลมากเหมือนกรณีที่เป็น rolling scar นะครับแต่ว่ากรณีที่คนไข้เป็นหลุมสิวรุนแรงไม่ว่าจะเป็น boxcar หรือว่า ice pick เนี่ยนะครับจากการรักษาแล้วจากงานวิจัยเนี่ยนะครับพบว่า มันก็ยังมีพังผืดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่ค่อยตอบสนองต่อการใช้เลเซอร์ไม่ว่า fractional CO2 อะไรต่างๆเนี่ยหมอก็จะใช้การตัดพังผืดร่วมด้วย เทคนิคที่ 2 ที่หมอใช้นะครับคือเป็นของ Infini Microneedle RF หรือว่าเข็มที่ปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุนั่นเอง จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเข็มซึ่งปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุที่ปลายนะครับหรือว่าที่เรียกว่า insulated needle ซึ่ง insulated needle เนี่ยจะปล่อยพลังงานเฉพาะที่ปลายดังนั้นเนี่ยมันจะกระตุ้นคอลลาเจนได้ในชั้นลึกได้ โดยที่ข้างบนเนี่ยไม่ได้เป็นแผลอะไรมากนะครับ สามารถปรับความลึกได้ตั้งแต่ 3 จนถึง 0.5 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าในการรักษาที่เป็นหลุมสิวเนี่ยส่วนมากจะใช้ความลึกประมาณสัก 2.5 ก็พอละ เพราะเราไม่ต้องการ 3.5 ที่ลงไปถึงชั้นไขมันนะครับ เราจะดูที่ความลึกของชั้นพังผืดนะครับจนถึง ชั้นหนังแท้ซะมากกว่านะครับเข็มก็จะปล่อย ลงไปนะครับส่วนมากเนี่ยจะใช้หลาย multilayer นะครับคือตั้งแต่ชั้นลึกชั้นตื้นนะครับได้หลายแนวทางหลายทิศทางด้วยนะครับ การรักษาเนี่ยก็จะใช้เสริมประสิทธิภาพโดยเฉพาะกลุ่ม boxcar rolling scar นะครับตัวนี้ก็ได้ผลดี จะ มีความเจ็บนิดนึงนะครับหมอต้องเล่าก่อนเลย เพราะว่าลักษณะของตัว Infini Microneedle เขาจะปล่อยเข็มด้วยการใช้ เป็นเหมือนกับเป็น สลิงอะไรเนี่ยครับปึ๊กลงไปนะครับก็จะมีความตึกตึกเหมือนกับหน้าโดนกระแทกนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนมากเนี่ยเทคนิคที่หมอใช้เนี่ยหมอจะใช้พลังงานระดับ Advanced เทคนิคคือพลังงานค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นจะมีการบล็อกยาชาก่อน หรือว่าทำร่วมกับการ subcision ก็จะได้ผลดี เพราะว่าเราก็มีการบล็อกยาชาไปอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาหมอใช้ Infini ในการรักษาคนไข้ที่เป็นหลุมสิวนะครับ หมอ ส่วนมากจะใช้ร่วมกับการ subcision นะครับเพื่อที่จะสามารถใช้พลังงานขั้น advanced หรือว่าขั้นสูงได้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้หลายเลเวลได้ดังนั้นผลจะดีนะครับในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการใช้บางท่านเนี่ยจะมีการดมยาเลยยาสลบเลยนะครับแล้วก็ทำ subcision ทุกอย่างอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการรักษาได้ผลดี จะเป็นเทคนิคการรักษาที่มีประสิทธิภาพดีนะครับ ดี ยังดีอยู่เลยนะครับยิ่งใช้ร่วมกับการ subcision หรือว่า picosecond laser เนี่ยก็ยิ่งได้ผลดี จะเหมาะในกรณีที่เป็น rolling กับ boxcar โดยเฉพาะนะครับแต่ถามว่า ice pick ช่วยไหมก็ช่วยได้นะครับ เพราะเข็มเนี่ยมันค่อนข้างลงไปได้ลึก ถ้าเป็นกรณี ice pick เนี่ยหมอจะเสริมร่วมกับการใช้ กลุ่มของ TCA Cross นะครับหรือว่าการใช้ Discovery Picosecond Laser Mode พิเศษนะครับที่หมอจะใช้ Deep Focus ลงไปในหลุมเลย จากการรักษาด้วย 2 เทคนิคนะครับ คือ Cannula Subcision แล้วก็ Infini Microneedle RF เนี่ยก็จะเห็นว่าพังผืดเนี่ย จะดูคลายขึ้นละนั่นคือที่เคยเป็นพังผืดดึงรั้งเนี่ยความบุ๋มลงไปเนี่ยก็จะดูตื้นขึ้นนะครับ ชั้นลึกพูดง่ายคือการดูแลชั้นลึกเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ถัดมาเนี่ยหมอก็จะมาดูแลเกี่ยวกับลักษณะชั้นตื้นด้วยการใช้Discovery Picosecond Laser นะครับ Discovery Picosecond Laser นี่จะบอกว่าเป็นชั้นตื้นจริงๆนี่ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะพลังงานเขาเนี่ยสูงมากในการที่จะลงไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็น Advanced เทคนิคดีกว่านะครับ สามารถได้ตั้งแต่ชั้นตื้น หน้าใส รูขุมขนจนถึงใช้พลังงาน Cold Ablation นะครับ ซึ่งเทคนิคเนี้ยจะทำให้ เหมือนกับกรอผิวได้เลย แล้วในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยจะดีกว่ากลุ่มเลเซอร์เก่าๆมากนะครับ โดยกลไกของเขาที่จะปล่อยพลังงานสูงในช่วงระยะเวลาที่สั้นมากนะครับ ที่หมอใช้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ Discovery Picosecond Laser โดยเทคนิคที่หมอใช้อยู่เนี่ยอย่างแรกเลยหมอจะใช้หลายพลังงานหลายโหมดของตัว Discovery Picosecond Laser ในแต่ละหลายบริเวณนะครับ โดยก่อนทำเนี่ยหมอจะมีการ mark ก่อนนะครับว่าบริเวณตรงไหนเป็นหลุมสิวลึก เป็น boxcar ลึก ice pick ลึกนะครับ ก็จะใช้เน้นตรงนั้นเพิ่มขึ้น อย่างแรกเลย Pico Smooth นะครับจะเป็นพลังงานทำให้เกิด LIOB Laser Induced Optical Breakdown จะเห็นเป็นจุดชมพู แดงๆในผิวนะครับ เกิดจากเป็น Laser Induced Optical Breakdown ทำให้เป็นจุดนะครับแล้วหมอจะส่องกล้องขยายพิเศษส่องดูนะครับ จะเห็นว่าเป็นจุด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 เลือดออกในผิว อันนี้น่าจะไม่ได้เลือดออกสาดนะครับ เพราะอันนี้เป็นลักษณะของพลังงานในการกระตุ้นคอลลาเจนทั่วๆนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับการ rejuvenation ได้ทั่วหน้าเลยนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของเขาที่ทำให้เกิด laser induced optical breakdown ดูแลในลักษณะคือพูดง่ายคืองานผิวที่หลายคนคุ้นมาเนี่ยนะครับ หมอก็จะเน้นบริเวณที่มีปัญหามากเนี่ยด้วยการใช้ Pico Scar นะครับ ซึ่งเป็นการใช้พลังงานที่สูงขึ้นทำให้เกิด Laser Induced Optical Breakdown ร่วมกับ Cold Ablation Cold Ablation ก็คือเหมือนกับการที่เราไป ablate ลักษณะของหลุมสิวที่เป็นมากนะครับ โดยที่เราไม่ได้ใช้พลังงานให้เกิดความร้อนเหมือนพวก fractional CO2 อะไรนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยอาจจะมีเลือดออกได้ในชั้นผิวที่ออกมานะครับ เป็น pinpoint bleeding นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขา การดูแลเนี่ย Picosecond Laser สามารถเลือกระดับพลังงานได้หลายพลังงานนะครับ ว่าเราจะใช้ลักษณะไหนบริเวณไหน แล้วเสร็จท้ายสุดท้ายเนี่ยหมอก็จะมาเน้นย้ำบริเวณที่เป็นหลุมลึกอีกทีด้วย Ultra Deep Picosecond Laser ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะนะครับ หมอจะเน้นบริเวณที่เป็นหลุมลึก เช่นพวก ice pick boxcar อะไรต่างๆ อีกทีหนึ่ง ซึ่งหมอใช้กล้อง Dermoscopy ส่องดูเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเป็นเลือดออกนั่นเองนะครับ เป็นลักษณะ pinpoint bleeding เนื่องจาก cold ablation ซึ่งใช้เป็นการใช้ Discovery Picosecond Laser พลังงานสูง ซึ่งไม่ใช่ตัว Picosecond Laser ทุกชนิดนะครับ ที่จะสามารถทำให้เกิดลักษณะของ cold ablation และทำให้เลือดออกได้นะครับ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคการรักษาด้วยนะครับผมหมอจะเลือกใช้ให้เหมาะที่สุดนะครับ ก็เป็นเทคนิคการรักษาหลุมสิว สรุปอันแรกที่หมอใช้ก็คือเรื่องของ Cannula Subcision 2 Infini Microneedle RF นะครับ แล้วก็ 3 เป็นเรื่องของเทคนิคของ Discovery Picosecond Laser ซึ่งหมอจะใช้หลายโหมดเลย ซึ่งหลายๆท่านก็จะถามว่าทำไมต้องทำหลายอย่างด้วยนะครับการรักษาหลุมสิวเนี่ยต้องใช้หลายเทคนิคจะได้ผลดีกว่านะครับเราทำแยกกันได้ไหมทำได้ครับ แต่บางท่านเนี่ยมีเวลาพักหน้าแค่ ครั้งนานๆครั้งนะครับผมก็หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยหมอก็จะสามารถใช้หลายเทคนิคเสริมร่วมกัน แล้วสุดท้ายเนี่ยหมอก็จะใช้ตัว Exosome Therapy นะครับซึ่ง Exosome เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้นอกจากนี้เนี่ยรอยแดงหลังจากเลเซอร์จะหายเร็วค่อนข้างมากๆเลยนะครับก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่หมอใช้หลักๆอยู่ ดังนั้นนะครับหมอนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการรักษาหลุมสิว ซึ่งหมอจะใช้หลายเทคนิคร่วมกันนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการใช้ 1 Cannula Subcision ตัดพังผืดนะครับ 2 Infini Microneedle RF เป็นเข็มคลื่นวิทยุซึ่งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ได้ในผิวชั้นลึกนะครับ 3 ตัว Discovery Picosecond Laser ซึ่งตัว Discovery Picosecond Laser เนี่ยจะมีจุดเด่นคือเรื่องของพลังงานนะครับที่ลงในช่วงระยะเวลาที่สั้นนะครับซึ่งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีที่สุดด้วยการเกิด Laser Induced Optical Breakdown ร่วมกับการทำให้เกิด Cold Ablation นะครับดังนั้นเนี่ย หลายเทคนิคร่วมกันได้ผลดีนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่หมอว่ามีประสิทธิภาพดีในการรักษาหลุมสิวก็คือการใช้เรื่องของ Exosome Therapy Exosome เนี่ยเป็นตัวที่สเต็มเซลล์สร้างขึ้นเพื่อออกฤทธิ์นะครับในเซลล์ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในของผิวหนังของเราก็คือเป็นพวก keratinocyte กับ fibroblast นะครับ ช่วยลดอาการ downtime ได้ดีมากเลยนะครับ ความแดงจากที่แดงเป็นอาทิตย์อาจจะเหลือประมาณ 3-4 วันนะครับ อันที่ 2 คือเดี๋ยวหมอจะมีรูปงานวิจัยมาให้ดูด้วยนะครับผม อันที่ 2 คือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเสริมประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการรักษาหลุมสิวประเมินแล้วก็วางแผนการรักษาสำคัญมาก หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับผม หากคลิปมีประโยชน์ถูกใจยังไง หมอฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็น